สวัสดีครับวันนี้ขออนุญาตมารีวิวรถเข้าใหม่สวยๆสักคันนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็น Toyota C-HR นะครับคันนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดแปด Hybrid นะครับคันนี้ได้เป็นรุ่นตัว High เลยนะครับซึ่งบอกเลยว่ายุคนี้นะครับตอบโจทย์มากนะครับสำหรับตัวรถไฮบริดนะครับได้ความประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็การขับขี่นะครับสะดวกสบายนะครับไม่ต้องไปแวะเติม ไฟนะครับเราแค่เติมน้ำมันอย่างเดียวนะครับอันนี้แล้วก็ตัวเครื่องยนต์เนี่ยทำการปั่นไฟให้เลยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับได้เป็นปี สองพันสิบแปด นะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจหรือหากันอยู่นะครับคันนี้ได้เป็นสีขาวนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราพาชมนะครับสภาพภายนอกภายในก่อนเลยนะครับสำหรับตัว C-HR Hybrid คันนี้นะครับ สำหรับด้านหน้านะคันนี้ครับตัวไฟหน้านะครับสภาพโคมเนี่ยใสสวยเลยนะครับนี่เห็นไหมตัวโคมนะจะมีตัวไฟ daylight ด้านในโคมเรียบร้อยนะครับ ตัวไฟนะครับดูโฉบเฉี่ยวนะครับสภาพโดยรวมรอบคันนะครับคันนี้นะครับตัวไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้ครบนะครับ ไปได้ตัวสีขาวนะครับซึ่งเป็นรุ่นหนึ่งเลยเป็นสีหนึ่งเลยนะครับที่ลูกค้าหากันค่อนข้างเยอะนะครับ ล้อแม็กนะครับได้เป็นแม็กเดิมนะครับติดรถยนต์จากโรงงานนะครับนี่แม็กเดิมมาเลยนะครับโลโก้ไฮบริดด้านข้างนะครับมีติดมาให้ครบนะครับอันนี้จะเป็นตัว ฟิล์มนะครับตัวฟิล์มเนี่ยเป็นฟิล์มดำรอบคันมีมาให้ซึ่งบอกเลยว่าเอาไปไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับก็ติดมาให้ดูสวยอยู่แล้วนะครับตัวนี้ สำหรับด้านท้ายนะครับก็เป็นเอกลักษณ์นะครับสไตล์ของ C-HR เลยนะครับการออกแบบเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่ซ้ำใครนะครับไปที่ไหนเห็นที่ไหนนะครับทราบเลยว่าเป็น C-HR นะครับสำหรับตัว Toyota C-HR เนี่ยด้านท้ายนะครับสังเกตตัวไฟนะครับตัวไฟเนี่ยตัวนี้นะครับจะเป็นไฟสีแดงด้านในนะครับแล้วตัวโคมเนี่ยจะรมดำนะครับเห็นไหม มีโลโก้ไฮบริดด้านหลังเรียบร้อยนะครับด้านหลังเนี่ยที่เห็นเป็นตัวยกๆขึ้นมาเนี่ยมันจะดูเป็นตัวสเกิร์ตนะครับ อ่าเห็นไหมมีสเกิร์ตติดเข้ามาเลยนะครับแล้วก็จะเป็นตัวสปอยเลอร์นะครับก็จะมีตัว ไฟเบรกดวงที่สามติดมาให้แบบครบๆกันเลยนะครับตัวนี้ นี่ครับโดยรวมรอบคันต้องบอกเลยว่าพร้อมใช้งานจริงๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับ มีภายในด้านหลังนะครับก็กว้างขวางนะครับก็จะมีตัวแผ่นรองบังสัมภาระมาให้เรียบร้อยนะครับ นี่สามารถใส่ของใส่ถุงก๊อฟอะไรได้นะครับเห็นอย่างนี้ก็ไม่ใช่ว่า เล็กนะเห็นอย่างนี้นี่คือสามารถใส่ของใส่อะไรได้นะครับซึ่งดูท้ายเนี่ยถ้าดูจากด้านนอกเนี่ยอาจจะดูว่าเหมือนดูท้ายเขาสั้นนะครับแต่ว่าใส่ของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ สำหรับภายในคันนี้นะครับจะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับตัวสภาพเบาะนะครับปีกเบาะเนี่ยไม่ล้มไม่ทรุดตัวนะครับสภาพจัดว่าสวยนะครับเนี่ยนะ ตัวเบาะนะครับสภาพสวยเลยนะครับตัวเบาะเนี่ยจะมีตัวลายฉลุตัวหนังนะครับถ้าสังเกตเนี่ยมันจะเป็นตัวลายฉลุใช่ไหม ก็ระบายอากาศได้ดีนะครับตัวนี้ ภายในตกแต่งเป็นแบบ two-tone นะครับเป็นสีน้ำตาลนะครับกับสีดำนะครับ คอนโซลด้านหน้าต่างๆนะครับสภาพเนี่ยเรียบร้อยดีนะครับเป็นแบบ two-tone นะครับ ด้านข้างนะครับด้านประตูด้านข้างนะครับการตกแต่งของเขาเนี่ยนะครับก็จะมีตัว หนังนะครับที่มือจับนะครับก็สวยงามนะครับเป็นหนังนิ่มนะครับตัวนี้ สำหรับเบาะภายในด้านหลังนะครับ ก็อาจจะดูไม่กว้างมากเท่าไหร่นะครับ แต่ก็นั่งได้แต่ว่าสะดวกสบายอยู่นะครับ เนื่องจากเป็นรถเนี่ยออกเป็นทรงแบบสปอร์ตสปอร์ตนิดหนึ่งนะครับ นะแต่หลังคาตัวหลังคาตัวผ้าหลังคาต่างๆนะครับตกแต่งเป็นสีดำนะครับ ก็ดูออกให้อารมณ์สปอร์ตนะครับ นั่งอยู่ด้านในภายในนะครับ สำหรับคันนี้นะครับเลขไมล์นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ตัวเลขไมล์มีการตรวจเช็คเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นสบายใจได้เรื่องตัวเลขไมล์นะครับพวงมาลัยต่างๆเนี่ยจะได้เป็นตัวแบบ multifunction ทุกอย่างนะครับ แล้วก็จะมีตัว cruise control ติดมาให้เรียบร้อยนะครับ ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยก็มีจัดว่ามาให้ครบเลยนะครับ เนื่องจากตัวนี้ได้เป็นตัว High เลยนะครับ กระจกมองหลังเนี่ยนี่เราสังเกตนะครับ มันจะเป็นตัว ตัดแสงอัตโนมัตินะครับ ตัววิทยุนะครับ เป็นวิทยุติดรถยนต์มาเลยนะครับ ของ Toyota เองเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมมีติดรถยนต์มาให้เรียบร้อยนะครับ ตัวกล้องมองหลังก็มีติดมาเรียบร้อยนะครับ มีครบเลย มีครบเลย มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ด้วยนะครับ แอร์ดิจิตอลนะครับ แยกอุณหภูมิอิสระนะครับ เป็นซ้ายขวาเลยนะครับ ตัวปุ่มกดนี่หรูหรามาก ผมชอบมากเลยนะ นี่เห็นไหมมันแยกได้นะครับ ดูหรูหรานะครับ พวกต่างๆ คอนโซลต่างๆ หัวเกียร์นะครับ เบรกมือนะครับ เป็นเบรกมือไฟฟ้า เบรกโฮอะไรก็มีมาให้หมดนะครับ ระบบ อี วี Mode นะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าลูกค้าท่านใดที่หารถประหยัดน้ำมันนะครับ ใช้ ในชีวิตประจำวันนะครับ ออกต่างจังหวัดได้เนี่ย ผมบอกเลยว่าคันนี้นะ กระทัดรัดมากๆนะครับ แล้วก็ช่วงล่างเนี่ยจัดว่ายึดเกาะถนนได้ดีนะครับ ขับสนุกนะครับ ขับสนุกใช้ในชีวิตประจำวันได้ แล้วก็เป็นระบบไฮบริดซึ่งประหยัดน้ำมันด้วย เหมาะกับยุคกับสมัยเลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าคันนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดที่หากันอยู่ก็ได้สีขาวตรงรุ่นเลยนะครับ สวยๆกันเลยนะครับ ราคาสุดพิเศษเลยนะครับ เพียง เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์โทรนะครับ ที่ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ ตรงหัวข้อนะครับเนี่ยแล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กดตรงกระดิ่งสั่นๆนะครับ ถึงเวลาเราเข้ามาใหม่ ผมรีวิวเข้าไปนะครับ จะไปแจ้งเตือนที่ลูกค้าทันทีเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ